เจริญสุขทุกทนาคณะญาติมนมิตร ที่คอยติดตาม ช่องบุญถมเสียงธรรม ปรัชญาพญาอีสานแผนกพญากอม วันนี้กาสินำพาพี่น้องไปกระทบเปลือกปรัชญาพญาอีสานแผนกพญากอมอีกคือเก่า พญากอมมื้อนี้ขอเสนอคำว่า กินสมอยากปากสมเคียด สมอยากก็คือสมที่อยากสมดั่งใจ ปากหมายถึงพูด เวลาคนโกรธกันพอได้โอกาสก็จะด่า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 จนสะใจด่าไฟแลบ หรือคนที่หิวเป็นคนจนที่หิวโหยไม่เคยมีสิ่งของดีๆมีโอกาสกินก็กิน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 อย่างสะใจ กับสมกับที่ตนเองได้อยาก สิ่งเหล่านี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นัก เพราะการไม่รู้จักประมาณไม่ว่าจะเป็นการพูดก็ดีการกินก็ดี มันจะทำให้ขาดสติเมื่อขาดสติแล้วเราก็จะเสียใจ ยกตัวอย่างการด่าอย่างสะอกสะใจเราอาจจะเสียใจในภายหลัง คนที่เราด่านั้นอาจจะไม่ผิดเป็นการเข้าใจผิดของเราเอง หรือสักวันหนึ่ง เรามีโอกาสที่จะไปขอพึ่งเขา คือคนในสังคมเดียวกันครอบครัวเดียวกันควรระมัดระวังสิ่งเหล่านี้เป็นอย่างมาก การกินก็เช่นเช่นเดียวกันโภชเนมัตตัญญุตา แต่บางคนนั้นโภชเนมัตตัญญุตุงเอาพุงเป็นประมาณ ท้องอาจจะแตกตายเหมือนนิตาชีชูชกกับพราหมณ์ก็ได้ ฉะนั้นอย่าลุอำนาจแก่โทสะอย่าลุอำนาจแก่ความหิวให้ใช้สติให้มากๆแล้วเราจะไม่ได้เสียใจภายหลัง ความเป็นคนอยู่ที่มีใจอด แม้นพยศข่มใจให้ถึงที่ หากปล่อยปากตามใจมันไม่ดีเพราะใจนี้กลอกกลิ้งดังลิงกัง ขอเจริญพร